อาตมามาคิดเองเสียงมันจริงเหลือเกินมันถูกต้องเหลือเกินในการปกครองที่ไม่มีการปกครองเนี่ยประเสริฐที่สุด คือคนมันไม่เห็นแก่ตัวมันไม่ได้ทำผิดคิดร้ายอะไรเลยไม่ต้องมีการปกครอง นี่เรียกปกครองกันอยู่โดยที่ไม่ต้องมีการปกครอง สงบสุขสันติภาพอย่างยิ่ง โดยไม่ต้องมีการปกครอง คือการปกครองคนที่ไม่เห็นแก่ตัว มันก็ได้แต่คำพูดอยู่จนเดี๋ยวนี้ มันไม่มีใครสร้างไม่มีใครสร้างขึ้นมาได้ การปกครองเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งเป็นไปในทาง ส่งเสริมให้เห็นแก่ตัวเปิดโอกาสให้เห็นแก่ตัวประชาธิปไตย มันเปิดโอกาสให้มือใครยาวสาวเอามือใครยาวสาวเอาเห็นแก่ตัวได้โดยสะดวก มันยังไกลกันนักกับที่เราชื่อว่าปกครองโดยไม่ต้องมีการปกครอง ปกครองจนไม่รู้จะปกครองกันอย่างไร มันก็ยังมีไอ้ความ เห็นแก่ตัว จะเลือกผู้แทนกันสักทีก็ลำบากผู้แทนก็เห็นแก่ตัวจ้างให้คนเลือกประชาชนก็เห็นแก่ตัวรับจ้างเลือกเพียงเท่านี้มันก็หมดแล้ว มันไม่มีอะไรที่เป็นความหมาย สำหรับผู้ไม่เห็นแก่ตัว ถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่มีอาการอย่างนี้ ผู้แทนก็เป็นผู้แทนที่ดีไปตั้ง สภาก็เป็นรัฐสภาที่ดีตั้งรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลที่ดี รัฐบาลดีข้าราชการก็ดีพลเมืองก็ดีลูกเล็กเด็กแดงก็ดีดีดีหมด เพราะความไม่เห็นแก่ตัวอย่างเดียว ความเลวร้ายทั้งหมดนั้นมากมายกี่มากน้อยก็สุดแท้มันมาจากอัตตา อันเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตัว เราจงมาดำเนินชีวิตมีชีวิตกันใหม่ชนิดที่ไม่ต้องมีอัตตา มีชีวิตโดยไม่ต้องมีอายุ เพราะว่ามันไม่มีอัตตาที่เป็นที่ตั้งแห่งอายุถ้าไม่มีอัตตาแล้วก็มันไม่มีความหมายแห่งอายุ แล้วก็ดูเองความสงบสุขจะมีเท่าไหร่ ท่านจะทำได้หรือไม่ไม่เป็นประมาณ แต่ที่อาตมาเอามาพูดนี่ก็พูดเพื่อให้เกลียดไอ้สิ่งที่เรียกว่าอัตตา แล้วก็เกลียดสิ่งที่เรียกว่าความเห็นแก่ตัว จนไม่มีความเห็นแก่ตัว ก็เป็นสงบสุขสันติภาพอยู่ในโลกนี้ แต่พร้อมกันนั้นมันก็ขยับขยับขยับไหลไปทางโลกุตระ เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานพร้อมกันไปในตัวในคราวเดียวกัน ประชาชนคนในโลกเป็นอยู่ในโลกนี้อย่างไม่มีอัตตาอย่างไม่มีเห็นแก่ตัวนะ เมื่อสันติภาพสันติภาพสันติภาพยังมานอนไม่ต้องปิดประตูเรือน ที่พร้อมกันนั่นจิตใจมันก็สูงสูงไปในทางลดละ เพราะว่าไม่อาจจะเกิดกิเลสเพราะกิเลสมันเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่อาจจะเกิดกิเลส กิเลสก็ลดลงลดลงก็เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ได้ผลทีเดียวสองอย่างทางโลกก็ประเสริฐที่สุด ทางโลกุตระก็ประเสริฐที่สุด นี่คือความไม่มีอัตตา ความไม่เห็นแก่ตัว หัวใจของพระพุทธศาสนาก็คือสอนเรื่องไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอัตตา แม้จะเรียกว่าอัตตามันก็ไม่ใช่อัตตา ไม่ใช่อัตตาไอ้สิ่งที่เราหลงว่าเป็นอัตตาเป็นตัวตนตัวเราของเรานั้นสิ่งนั้นไม่ใช่อัตตา จงมีไว้ในลักษณะที่มันไม่ใช่อัตตา แต่จะต้อง ขจัดมันจัดการกับมันไปเรื่อยๆอย่าให้มันเกิดเป็นอันตรายเลวร้ายอะไรขึ้นมา จนกว่าจะหมดความรู้สึก ว่าอัตตา นับตั้งแต่ว่าตาเห็นรูปก็ตาเห็นรูปอย่ากูเห็นรูป หรือว่าลิ้นได้รับรสอร่อยหรือไม่อร่อยก็ว่าลิ้นเป็นผู้ได้รับรสไม่ใช่กู เปรียบเทียบกันดูเองลิ้นอร่อยกับกูอร่อยมันเกิดปัญหายุ่งยากต่างกันมาก ถ้าลิ้นมันไม่อร่อย ในมือก็มันก็ ไปเติมน้ำปลาเติมน้ำตาลเติมอะไรพออร่อยได้ แต่ถ้าว่า กูไม่อร่อยแล้วมันก็จะ เกิดเรื่องขึ้นมาทันที มันจะด่าแม่ครัวบ้าง มันจะสาดเทอาหารบ้างกูมันไม่อร่อย เพียงแต่ลิ้นไม่อร่อยกับกูไม่อร่อยมันต่างกันลิบลับเป็นฟ้าเลยทีนี้ เพราะนั้นเราอย่ามีตัวกูอะไรอะไรอย่ามีตัวกูมีเพียงร่างกายมีเพียงจิตใจมีความรู้สึกถูกต้อง ดำเนินไปอย่างที่ควรจะดำเนินโดยไม่ต้องมีตัวกู ตาเห็นรูป ตาเห็นรูปอย่ากูเห็นรูปหูได้ยินเสียงก็หูได้ยินเสียงอย่าว่ากูกูได้ยินเสียง ถ้ากูได้ยินเสียงว่าเกิดปัญหาไพเราะไม่ไพเราะขึ้นมา ก็ไปหลงใหลในความไพเราะต้องซื้อหาต้องยุ่งยากต้องลำบาก จมูกได้กลิ่นก็เป็นเรื่องของจมูกถ้าเป็นเรื่องของกูก็ต้องไปซื้อน้ำหอมมา ลิ้นนั่นแหละเป็นปัญหามากที่สุดเพราะมันเป็นเรื่องที่มีตลอดเวลามีทุกวัน ถ้าไปตกเป็นทาสของลิ้น เอาตัวกูเป็นใหญ่แล้วก็มันก็ยุ่งยากแหละคนนั่นจะยุ่งยากครอบครัวนั่นจะยุ่งยาก สัมผัสผิวหนังก็เหมือนกันนะ โดยเฉพาะทางกามารมณ์ทางเพศตรงกันข้ามนะ ถ้าเอาเป็นตัวกูแล้วก็มันก็เรื่องมันใหญ่โตใหญ่โตจนฆ่ากันตายไม่หมดไม่รู้จักหมดจากสิ้น ถ้าเพียงแต่ผิวหนังได้รับสัมผัสจัดการไปตามที่ถูกที่ควรมันก็ไม่มีปัญหาอะไร นั้นศีลข้อนี้จึงสำคัญมากศีลเกี่ยวกับทางเพศทางเพศตรงกันข้าม เราเคยสนใจกันมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล ในครั้งพุทธกาลอินเดียก็สนใจกันมาก มีพุทธกาลแล้วก็มาสนมาอยู่ในศีลสำคัญนะข้อที่ว่า ไม่ประพฤติล่วงกามเอง ให้มันอยู่ในความเป็นระเบียบ ไอ้ความคิดนี่ก็เหมือนกันอย่าเป็นตัวกูเลย เป็นเรื่องของจิตได้รับสิ่งแวดล้อมปรุงแต่งเข้ามาจากรอบด้านมันก็คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ไปตามแบบของจิต ก็รู้มีความรู้ ว่ามันผิดหรือถูกมันชั่วหรือดีมันจะเลวร้ายหรือมันจะไม่เลวร้าย นั่นเป็นเรื่องของจิตอย่าเป็นเรื่องของกูอย่าเป็นเรื่องของกู เป็นเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าเป็นเรื่องของกู ก็ไม่ตกเป็นทาสของกิเลส ไม่ตกเป็นทาสของอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เดี๋ยวนี้เราอยู่ในโลกนี้ในลักษณะที่เป็นทาสของอายตนะ เป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหกอย่าง เพราะมันได้หลงไปเอาทั้งหกอย่างนั้นมาเป็นตัวกูมันก็เลยอยู่เหนือสิ่งใดหมด เป็นธาตุตาเป็นธาตุหูเป็นธาตุจมูกเป็นธาตุลิ้นเป็นธาตุสัมผัสผิวหนังเป็นธาตุความคิดความนึกรู้สึก ก็ไม่มีอะไรเหลือ มีแต่ปัญหามีแต่ความยุ่งยาก ที่นี่ก็มาถึงข้อที่ว่าท่านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ท่านทั้งหลายรู้สึกในความเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่รู้สึกเอาเสียเลยมันก็ต้องเรียกว่าเป็นแรดนะเพราะนั้นอย่าโกรธเลย ถ้าจะต้องถูกเรียกว่าเป็นแรดหรือว่าเป็นเต่า อย่าโกรธเลยเพราะว่ามันไม่รู้นี่ว่า กำลังเป็นทาสของสิ่งที่ให้เกิดความทุกข์มันจะให้เกิดความทุกข์แต่กลับไปรักไปพอใจกับมัน นี่เรียกว่าเป็นทาสของอายตนะ เป็นภาษาวัดคงจะฟังไม่ถูก เป็นทาสของอายตนะคือเป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะมีความโง่ความหลง อย่าไปเป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจจัดการให้ถูกให้ควรให้อยู่เหนือว่าให้เป็นอิสระว่าให้มีแต่ความถูกต้อง มันก็เป็นชีวิตที่อิสระมันไม่กัดเจ้าของ พอไปเป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจชีวิตนี้ก็กัดเจ้าของเหมือนนั้นหาความสงบสุขไม่ได้ นี่ก็ต้องเรียกว่ามันเป็นทาสของ อวิชชาความไม่รู้ ถ้าเป็นทาสของอวิชชาก็เลยเป็นทาสของตัณหา เป็นทาสของตัณหาก็เป็นทาสของอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวกูเป็นอัตตาตัวกู ก็เลยเป็นทาสของอัตตา ของตัวกู เรามีชีวิตแต่ละวันละวันละวันแล้วความเป็นทาสของอายตนะเหล่านี้อยู่ไม่เป็นสุข รับใช้ อายตนะ เป็นทาสของมันก็ต้องรับใช้มันก็ต้องขวนขวายเพื่อจะบำรุงบำเรอ ให้เกิดความสุขสนุกสนานพอใจทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ใครเป็นน้อยคนนั้นก็โชคดีเป็นทาสอาจจะน้อยหน่อยก็เป็นโชคดีไม่เป็นเส้นเลยก็เป็นโชคดีที่สุดแต่แล้วก็ดูจะไม่มีใครสมัครต้องการจะ ไปเป็นทาสให้มันยิ่งขึ้นไป จึงได้ไปซื้อหาสะสมซื้อหาสิ่งที่มาส่งเสริม ให้เป็นทาสตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีเงินเท่าไรก็ไปซื้อหาสิ่งเหล่านั้นมา เพราะว่ามันไม่รู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าอัตตา อันเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตัว มันไม่ควบคุมมันเลยกลับส่งเสริมมันไม่ควบคุมความเห็นแก่ตัวแต่มันกลับส่งเสริมมันก็เลยเป็นทาส ของความเห็นแก่ตัวนี่คือปัญหาเฉพาะหน้า ไปบูชาสิ่งที่จะทำร้ายตัว คือความเห็นแก่ตัวหรือกิเลสตัณหา ก็ต้องถือว่า โง่เป็นคำหยาบคายมากแต่ว่าโง่ต้องพูดเป็นคำหยาบคายว่าโง่โง่ ซึ่งเขาอุปมาว่าเป็นแรดหรือเป็นเต่า เรียกว่ามีความโง่ แล้วจะจัดการกันอย่างไรให้พ้นจากความเป็นแรดหรือความเป็นเต่า อาตมาไปดูแรดใกล้ๆที่สวนสัตว์ที่เมืองพม่าก็จะหยิบถึงอยู่ในคอก มันโง่จริงๆแรด นั่นหนังมันก็หนาเหลือเกิน ไม้เรียวมันมีความหมายแล้วจะเอาไม้เรียวไปเฆี่ยนแรดไม่มีความหมายอะไร นั่นแล้วจะทำยังไง เมื่อไม้เรียวมันไม่มีความหมาย ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่มันไม่อาจจะกำจัดความเห็นแก่ตัว เช่นเดียวกับไม้เรียวไม่มีความหมายอย่าไปตีแรดเฆี่ยนแรดให้มัน อยู่ในอำนาจมันไม่เป็นไปได้ ถึงเต่ามันก็มีกระดองนะเคี่ยนไม่เจ็บเหมือนกันนะ มันจะแก้ไขความเป็นเต่ามันก็ยากเหมือนกันมันมีกระดองแข็ง แรดมันก็มีหนังหนา ขูดเกลากันยากแก้ไขกันยาก มันก็เหลือแต่สิ่งประเสริฐสูงสุด คือ ธรรมะ ในชั้นที่เป็นปัญญาเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา อันนี้จะว่ามาแก้ไข ให้หมดความเป็นแรดให้หมดความเป็นเต่า แล้วก็ไม่มีอัตตาเหลืออยู่ มันก็ไม่เห็นแก่ตน ชีวิตก็ไม่ขัดเจ้าของ มีแต่การบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญประโยชน์สนุกไปเลย เรื่องมันก็ควรจบนะ มีชีวิตเยือกเย็นเยือกเย็นเยือกเย็นไม่มีไฟกองไหน ราคะก็ไม่มีโลภะโทสะก็ไม่มีโมหะก็ไม่มี ไม่มีไฟกองไหนเลยเนี่ยมันเย็นเย็นเย็น ชีวิตนี้มันเย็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 น ไม่กัดเจ้าของ แล้วก็มีความรู้ เพราะไม่มีโมหะก็มีความรู้ที่จะบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญประโยชน์ ประโยชน์ตัวเองด้วยประโยชน์ผู้อื่นด้วยประโยชน์ที่เกี่ยวพันกัน เหนียวแน่นด้วยนี่เป็นบำเพ็ญประโยชน์ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคือชีวิตเย็นและเป็นประโยชน์มันได้อย่างนี้แล้วนะ จะเอาอะไรอีก อาตมามันพอแล้ว ถ้าต้องการเกินนี่มันก็บ้า ไม่คิดดู ต้องการเกินที่ควรจะต้องการ ได้ชีวิตเย็นและเป็นประโยชน์มันก็ควรจะพอ ถ้าต้องการไปมากกว่านี้มันก็บ้าแล้วมันก็บ้ากามบ้าอะไรไปตามเรื่องก็มันก็เป็นเรื่องบ้า เพราะฉะนั้นดูให้ดีว่าเรายังไม่รู้ว่าต้องการอะไรเราต้องการอะไรเรายังไม่รู้เรายังไม่แน่ใจ บอกว่าต้องการชีวิตเย็นและเป็นประโยชน์มันก็ไม่พอไม่พอมันจะไปเอาอะไรอีกก็ไม่รู้มันจะได้มาเพิ่มเกินไปก็บ้าทั้งนั้นเรื่องบ้าทั้งเรื่องบ้าเรื่องหลงเรื่อง เป็นทาสของอายตนะเป็นทาสของกิเลสตัณหา พอใจนั่นแหละเป็นความเยือกเย็นมีสันโดษพอใจ ในความฉลาดเฉลียวของตัว สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาได้ คือหาทรัพย์สมบัติได้หาเกียรติยศชื่อเสียงได้ด้วยความเฉลียวฉลาดของตัวแล้วก็พอใจ พอใจนี่เรียกว่าสันโดษ พอใจที่มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ไม่ใช่หยุดนะพอใจอย่างนี้มันไม่ได้หยุดเพราะสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ก็สร้างขึ้นมาอีกสร้างขึ้นมาอีกเพื่อให้ประโยชน์มัน แผ่กว้างไกลออกไปแก่ทุกคน นี่คือมหาบุรุษมหาบุรุษคนที่เป็นมหาบุรุษ มันเกิดขึ้นมาในโลกเพื่อความเป็นอย่างนี้ เพื่อสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสุขด้วยการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์พอใจในความสามารถที่สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ไม่บ้าไม่หลงในอะไร สิ่งที่หามาได้ก็ไม่บ้าไม่หลงหรือว่าจะไปซื้อหาอะไรมาสำหรับจะบ้าจะหลงมันก็ไม่มี พอใจอยู่ด้วยความสามารถ และได้บำเพ็ญประโยชน์ นี่จะถูกด่าแล้วว่าไอ้โง่ มาโง่อยู่ที่นี่ทำไมแล้ว นั่นอามาก็ต้องบอกว่า ไอ้ชาติโง่ไม่รู้ว่าควรจะต้องการอะไร มันไม่รู้เดี๋ยวนี้ควรจะต้องการอะไร จะไม่เรียกว่าแรดหรือเต่ายังไงล่ะ มันต้องรู้กันอย่างถูกต้องว่าควรต้องการอะไรเดี๋ยวนี้ควรจะต้องการอะไรก็ต้องการให้มันมีให้มันได้ให้มันถูกต้อง แล้วก็เป็นสุขเยือกเย็นเยือกเย็นอยู่ด้วยชีวิตเย็นชีวิตเย็นและเป็นประโยชน์ นั่นน่ะคือพระนิพพานนั่นน่ะคือความหมายของพระนิพพาน ในอันดับแรกน้อยๆยังเรียกว่านิพพุตินิพพุติพอสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเต็มขนาด ก็เรียกว่านิพพาน เมื่อยังไม่เต็มขนาดเรียกว่านิพพุติก็แปลว่าเย็นเหมือนกัน เมื่อเต็มขนาดก็เรียกว่า นิพพานก็แปลว่าเย็นเหมือนกัน นิพพุติก็แปลว่าเย็นนิพพานก็แปลว่าเย็น คือมีจิตใจเยือกเย็นจิตใจเยือกเย็นชีวิตเยือกเย็นแต่ไม่ใช่สูงสุดนี่ก็เป็นนิพพุติ ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่านิพพุโตถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่านิพพุตา คือผู้มีนิพพุติ มีความเย็นมีความเยือกเย็นแห่งชีวิต ในอินเดีย ได้ใช้คำนี้กันเป็นคำธรรมดาเป็นคำสำหรับ วัด ประมาณซึ่งกันและกัน เมื่อพระสิทธัตถะเดินผ่านไป เจ้าสาวในสักยะวงศ์คนหนึ่งร้องตะโกนออกมาว่า บุรุษนี้เป็นแม่เป็นลูกของใครแม่ของเขาก็จะนิพพุตาคือนิพพุติอย่างผู้หญิง บุรุษนี้เป็นลูกชายของใครพ่อของเขาก็จะเป็นนิพพุตา บุรุษนี้เป็นภัสดาของใครหญิงคนนั้นก็จะนิพพุตา ใช้คำเดียวกันหมดนิพพุตินิพพุติ แปลว่าความเย็น เมื่อเป็นของบุคคลก็เรียกว่านิพพุโตบ้างนิพพุตาบ้างตามเพศนั้น นี่เป็นคำพูดธรรมดา ซึ่งยอมรับเป็นที่ยอมรับยอมปรารถนายอมสรรเสริญ เดี๋ยวนี้ใครมันชอบอย่างนี้บ้างมันชอบอย่างนี้บ้าง มันชอบความเป็นทาสทางอายตนะอะไรอร่อยทางเนื้อทางหนังไม่รู้จักจบจักสิ้น อย่างนั้นมันไม่เย็นนี่มันเป็นเรื่องของกิเลส มันจะเป็นเรื่องเย็นก็ชนะกิเลสมันหยุดอำนาจของกิเลสจะได้มันก็มีความสงบเย็น เย็นในโลกตามภาษาโลกไปก่อนไม่ถึงที่สุดก็เรียกว่านิพพุตินิพพุติ จะยกตัวอย่างให้ฟังอีกข้อหนึ่งว่าถ้าเรามีการสวดบ้านสวดเรือน นิมนต์พระมา ฉันมาสวดที่บ้านที่เรือนพระก็ต้องให้ศีล พอพระให้ศีลก็ต้องมีคำพูด บอกอานิสงส์ศีลสีเลนะสุขติยันติ ถึงสุคติพระศีลสีเลนะโภคสัมปทา มีโภคทรัพย์ก็พระศีลสีเลนะนิพพุติยันติถึงนิพพุติก็พระศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเยดังนั้นท่านทั้งหลายทั้งปวงจงชำระศีลของตนให้สะอาดเถิด เจ้าของบ้านไม่รู้อะไรนิพพุติไม่รู้อะไร ก็เป็นแรดอยู่แล้วไม่ต้องมีใครบอกมันเป็นแรดอยู่แล้วว่านิพพุติที่พระเขาบอกว่า ได้นิพพุติเพราะศีลมันไม่รู้ว่านิพพุติว่าอะไร บางทีพระเองมันก็ไม่รู้ว่านิพพุติคืออะไรมันก็เป็นแรดเหมือนกัน แรดต่อแรดพูดกันรู้เรื่องเมื่อไหร่ พระที่ให้ศีลมันก็ไม่รู้ว่านิพพุติคืออะไร ชาวบ้านที่ได้รับพรว่ามีนิพพุติมันก็ไม่รู้ว่าอะไรก็เป็นแรดต่อแรด ท่านอย่าหาว่าอาตมาพูดหยาบคายนะ มันก็เป็นเรื่องเล่าความจริงให้ฟังมันยังเป็นแรดกันอยู่มาก ทั้งคนให้ศีลและทั้งคนรับศีล มันเลิกเป็นแรด ก็หมายความว่า ทำลายอวิชชาทำลายความไม่รู้หรือความรู้ผิดผิด ศึกษาเสียใหม่ให้รู้ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มันก็จะค่อยๆรู้เองว่าสิ่งที่ควรปรารถนา มันคืออะไร ถ้าเขาถามว่าต้องการอะไรมันก็บอกถูกอีก ข้าพเจ้าต้องการนิพพุติที่นี่เดี๋ยวนี้ แล้วก็ต้องการนิพพานในอนาคต ต้องการนิพพุติที่นี่เดี๋ยวนี้ตลอดเวลา แล้วก็ต้องการนิพพานะนิพพานนิพพานะในข้างหน้าต่อไปให้ถึงให้ได้ ก่อนจะตายก็ยิ่งดี มีนิพพุติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้นิพพานะก่อนเข้าโลงมันก็ดีทั้งนั้นนะก็หมดเท่านั้น นี่เดี๋ยวนี้มาถามว่าต้องการอะไรต้องการอะไรก็ไม่รู้ว่าจะต้องการอะไร เขาก็จะไอชาติโง่แล้วยังโกรธเอาอีก มันไม่ต้องการไม่รู้ว่าต้องการอะไรไม่ควรจะต้องการมันก็ไม่รู้ พอเขาบอกว่าอย่างนี้มันโง่ก็โกรธเอาอีก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องลำบากทีเดียว พูดกับแรดมันไม่ค่อยรู้เรื่อง เป่าปี่ให้แรดฟังมันก็ไม่รู้เรื่อง เอาละขอเป็นว่าแต่ละปีแต่ละปี นี่ก็ขอให้มันดีขึ้นดีขึ้น ให้แรดมันลอกคราบ ให้หนังมันบางให้หนังมันบางให้เฆี่ยนได้ไม้เรียวเจ็บเอาแล้ว ไอ้แรดนี่หนังหนาไม่รู้สักกี่นิ้วแข็งโก๊กมันก็เห็น นั่นมันไอ้หนังมันบางบางพอเฆี่ยนได้ไม้เรียวเจ็บสะดุ้งที่นี่มันก็เชื่อฟัง มันก็เปลี่ยนแปลงจากความเป็นแรด มาเป็นสัตว์ธรรมดาที่ไวต่อความรู้สึก ผิดชอบชั่วดี นี่เรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก่อนนี้มันหลับเหมือนกับหนังแรด แล้วมันก็ค่อยๆตื่นค่อยๆเบิกบานแล้วก็ค่อยรู้แล้วมันก็ตื่นจากหลับจากโง่แล้วก็รู้รู้รู้แล้วก็ทำถูกต้องทำถูกต้อง แล้วไอ้ความสุขสงบเย็นมันก็เบิกบานออกมาให้เห็นนี่เรียกว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดังนั้นเมื่อเขาถามว่าคุณต้องการอะไรต้องการอะไรที่มาปฏิบัติมาวัดมานี่มาต้องการอะไร ก็ขอให้ตอบถูกต้องสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี ว่าข้าพเจ้าต้องการความเป็นผู้รู้ความเป็นผู้ตื่นความเป็นผู้เบิกบาน จะยากดีมีจนขี้เหร่ไม่สวยอะไรก็ตามแต่ฉันต้องการความเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน คนจนก็เป็นได้คนรวยก็เป็นได้คนสวยก็เป็นได้คนไม่สวยก็เป็นได้ แต่ที่เป็นไม่ได้ก็คือคนโง่ มันก็ได้เป็นแรดมันก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้มันก็ได้เป็นแรด จึงนึกถึง หลักสำคัญในพระพุทธศาสนาว่าบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา จะค่อยๆหายโง่ บริสุทธิ์ก็คือว่า ไม่มีผิดพลาดไม่มีโง่เขลาด้วยปัญญา พอกพูนปัญญาพอกพูนปัญญาพอกพูนปัญญา ก็ค่อยๆบริสุทธิ์บริสุทธิ์สะอาดสะอาดสะอาดมา แล้วก็ สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขังอปัจจคุง ล่วงพ้นความทุกข์ทั้งปวงได้ด้วยการสมาทานสัมมาทิฏฐิ พ้นจากทุกๆชนิดได้ด้วยการสมาทานสัมมาทิฏฐิ เรื่องนี้อาตมาเคยพูดหลายหนแล้วท่านจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตามใจ มันลำบากที่ว่าสมาทานนะมันถือเอาอย่างถูกต้อง ถ้าอุปาทานมันถือเอาอย่างโง่เขลา เดี๋ยวนี้เรามันมีกันแต่อุปาทานถือเอาอย่างโง่เขลาหลับหูหลับตาโดยอวิชชาเป็นแรดโดยไม่รู้ตัว อุปาทานใช้ไม่ได้อุปาทานในศีลก็ศีลเหลวศีลเหลวอุปาทานในสมาธิก็สมาธิผิดหมด อุปาทานในปัญญาก็ใช้ไม่ได้ ต้องสมาทานสมาทาน ถือเอาอย่างถูกต้องอย่างเฉลียวฉลาดไม่มีอันตราย มีแต่ประโยชน์คุณโดยส่วนเดียวนี่เรียกว่าสมาทาน ก็มันพูดกันอยู่ทุกวันนะทำไมไม่สังเกตบ้างเราสมาทานศีลสมาทานอุโบสถ ถ้าพูดว่าอุปาทานศีลก็บ้าเลยก็หนักกว่าเก่าร้ายกว่าเก่าอุปาทานศีล จำความหมายของคำสองคำนี้ไว้ให้ดี จะทำอะไรก็ขอให้ทำอย่างสมาทาน อย่าทำอย่างอุปาทาน จะมีเงินสักบาทก็ขอให้มีอย่างสมาทานอย่ามีอย่างอุปาทาน จะมีภรรยาสักคนมีสามีสักคนก็ขอให้มีอย่างสมาทาน อย่ามีอย่างอุปาทาน ถ้ามีอย่างอุปาทานมันจะกัดเอานั่น สามีมันจะกัดเอาภรรยามันจะกัดเอา ถ้าไปมีอย่างอุปาทานอุปาทานยึดมั่นถือมั่นโดยอุปาทาน โดยอวิชชา มันจะมีทรัพย์สมบัติเท่าไรเท่าไรเท่าไรก็ขอให้มีอย่างสมาทานมันไม่กัด ใช้เป็นประโยชน์ได้เต็มที่ มันจะมีเกียรติยศชื่อเสียงเท่าไรอย่างไรก็มีด้วยสมาทานอย่ามีด้วยอุปาทาน ถ้ามีด้วยอุปาทานมันจะ แว้งมากัดเอาวินาศเลย วินาศเพราะความมีชื่อเสียง อย่ามีพรรคพวกก็เหมือนกันให้มีถูกต้องพรรคพวกที่ถูกต้องเป็นสัตตบุรุษ มีพรรคมีพวกอย่างสมาทานอย่ามีอย่างอุปาทานมันก็หมดปัญหา มีทรัพย์สมบัติพอตัวด้วยสมาทาน มีเกียรติยศชื่อเสียงพอตัวด้วยอำนาจสมาทาน มีพรรคพวกอย่างพอตัวด้วยอำนาจของ สมาทานอุปาทานยกเลิกอุปาทานอย่าเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรอย่างอุปาทานไปหมด สักนิดหนึ่งก็มีเลยอุปาทานแล้วมันก็กัดเจ้าของ ของเล็กๆน้อยๆลองไปมีเลยอุปาทานมันจะเกิดโลภะโทสะโมหะ โกธะอะไรขึ้นมาได้ไม่ทันรู้ถ้าไปมีด้วยอุปาทาน แล้วก็จะหวั่นวิตกสงสัยอยู่เสมอว่ามันจะวินาศฉิบหายไปมันมีความกลัว วิตกกังวลอยู่อย่างนี้เสมอไปนี่เพราะมันมีด้วยอุปาทาน ยิ่งมีมันยิ่งกัดเจ้าของยิ่งมีมันยิ่งกัดเจ้าของ เพราะมีด้วยอุปาทาน ถ้ามีเลยสมาทานมีสติปัญญามันไม่กัดเจ้าของ มีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็อยู่ในธนาคารไม่มากัดเจ้าของ ถ้ามีเลยอุปาทานมันก็เอามาวิตกกังวลอยู่จนกัดเจ้าของ จนไม่ว่าจะมีอะไรจะทำอะไรมันก็กัดเจ้าของไปเสียหมดเพราะว่ามันมีอุปาทาน อ้าวทีนี้ดูต่อไปว่าอุปาทานนั้นมันเป็นสมบัติของอัตตา มีอัตตาที่ไหนมีอุปาทานที่นั่น ไม่มีอัตตาที่ไหนมันก็ไม่มีอุปาทานที่นั่น ถ้ามันมีความรู้อย่างถูกต้องเป็นอนัตตาอนัตตาแล้วมันกำจัดอุปาทานหมด ก็หมดข้าศึกหมด อันตราย เลยสรุปความว่า มีชีวิตชีวิตนี้จงมีอย่างสมาทานอย่ามีอย่างอุปาทาน มีชีวิตนี่ที่มีชีวิตชีวิตอยู่ทุกวันจงมีอย่างสมาทาน คือมีด้วยสติปัญญาอันเฉลียวฉลาด ถ้ามีด้วยอุปาทานเป็นตัวกูของกูชีวิตนี้มันจะกัดเจ้าของเหลือแต่กระดูก สมน้ำหน้า มีชีวิต ด้วยสติปัญญา ในความหมายว่าสมาทานประพฤติถูกต้องทุกอย่างทุกประการเกี่ยวกับชีวิต มันก็พ้นจากทุกข์ทั้งปวง